วันนี้พามาชมเมือง Prato เมือง Prato Si chiama Prato สวยงามมาก ขึ้นมาอยู่บนนี้เนาะ เป็น ขึ้นมา เหนื่อยหอบเลยนะ ขึ้นมาจากตรงนี้ ทางขึ้นก็จะเป็นวงกลม
Ma come? Sono già andati via davvero? È vero?
จะเป็นวงกลมลงไปเรื่อยๆ เหนื่อยมากๆ เลย ตรงนี้เหมือนสนามอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็น นี่นะ มันก็จะเห็น